การที่จะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ลงนั้น ไม่ได้หมายความแค่การมีลักษณะภายนอกที่สะดุดตา หรือเสน่ห์ที่เด่นชัด แต่ยังเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทางจิตใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายระหว่างกัน โดยที่ไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนอื่น หรือพยายามแสดงออกในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเรา หากเรามีความมั่นใจและเข้าใจในตัวเอง พร้อมทั้งมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการในชีวิต และความสัมพันธ์ ก็จะช่วยให้คนรอบข้างรับรู้และประทับใจเราได้ หนึ่ง มั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้ชายได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการพูดคุย การตัดสินใจ หรือการทำอะไรบางอย่าง หากผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเอง มันจะสะท้อนออกมาในทุกท่าทางการกระทำ และทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เธอเป็นคนที่น่าสนใจและมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวย ความสามารถ หรือความคิดที่เฉียบแหลม การมั่นใจในตัวเองของผู้หญิงนั้น เป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่มีพลัง และสามารถสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นได้ในหลากหลายมิติ การมั่นใจในตัวเองไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีลักษณะหรือภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่มันเกี่ยวข้องกับการยอมรับและรักตัวเองในทุกแง่มุม ทั้งภายในและภายนอก การที่ผู้หญิงมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง คือการรู้จักคุณค่าของตัวเอง ไม่พึ่งพาหรือขึ้นอยู่กับความเห็นของคนอื่น การมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และความสามารถของตัวเอง ส่งผลให้สามารถรับมือกับความท้าทาย และสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและแข็งแกร่ง ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง มักมีความสามารถในการแสดงออกได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำของเธอจะดูสง่างามหรือไม่ การแสดงออกจากความมั่นใจนั้น มีพลังดึงดูดที่สามารถสร้างความน่าหลงใหลให้กับผู้ที่พบเห็นได้ นอกจากนี้การรักษาความเป็นตัวเอง และไม่พยายามที่จะเป็นใครคนอื่น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ซ้ำใคร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางท่าทาง สายตา หรือการพูดจา ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง จะสามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่รู้สึกต้องขอโทษสำหรับความเป็นตัวเอง สิ่งนี้เองทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงพลังและความมั่นคงในตัวผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หลายๆ คนมองหาคู่ครองที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะมันไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความมั่นใจของผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการดูแลตัวเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ความมั่นใจนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลาและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ และการเรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง การที่ผู้หญิงยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่มองมันเป็นอุปสรรค แต่กลับมองเป็นจุดที่ทำให้เธอเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จะทำให้ความมั่นใจของเธอทวีความลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก เมื่อความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นอย่างแท้จริง มันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถหามาได้ จากการทำตัวให้สมบูรณ์แบบเพียงอย่างเดียว เสน่ห์จากความมั่นใจนี้แสดงออกมาอย่างละเอียดละออ ผ่านการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ การแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง และความสามารถในการเข้าใจและยอมรับทั้งตัวเองและผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายจะไม่สามารถลืมได้ง่าย ๆ เมื่อได้พบเห็นหรือสัมผัสมัน สอง มีเสน่ห์ในตัวเอง การมีเสน่ห์ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง การมีเสน่ห์คือการทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ชิด เช่น รอยยิ้มที่อบอุ่น หรือท่าทีที่ไม่โอ้อวด ความน่ารักและเสน่ห์ที่แท้จริง มักอยู่ในสิ่งที่ธรรมชาติและไม่พยายามเกินไป ของการเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ลง ขอแบบบทความบรรยาย ไม่เอาตัวอย่าง เสน่ห์ในตัวเองของผู้หญิงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ มันเป็นพลังที่สะท้อนออกมาจากภายใน จนผู้คนที่สัมผัสรู้สึกถึงความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เสน่ห์นี้ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก หรือการแต่งตัวที่เพียบพร้อม แต่มันเกิดขึ้นจากความเป็นตัวเองที่ไม่พยายามจะเลียนแบบ หรือทำตามความคาดหวังของผู้อื่น เมื่อผู้หญิงมีเสน่ห์ในตัวเอง เธอจะเปล่งประกายจากความมั่นใจที่เกิดจากการยอมรับและรักตัวเองอย่างแท้จริง การที่ผู้หญิงรู้จักคุณค่าของตัวเองทำให้เธอไม่ต้องแสดงท่าทางหรือพฤติกรรมเพื่อขอการยอมรับจากใคร สิ่งนี้ทำให้เสน่ห์ของเธอเป็นธรรมชาติ และมีความน่าสนใจโดยไม่ต้องพยายามมากมาย เสน่ห์ที่แท้จริงของผู้หญิงไม่ได้มาจากการแสดงออก หรือการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากทัศนคติที่ดี ความเอื้อเฟื้อ ความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่น และความสามารถในการยิ้มรับกับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ด้วยความที่ไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตามความคาดหวังของสังคม เธอจึงมีเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดคนรอบข้าง ให้รู้สึกถึงความจริงใจและความอบอุ่น สิ่งที่ทำให้เสน่ห์ของผู้หญิงที่มีความเป็นตัวเองโดดเด่นคือ การที่เธอไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าจะมีความแตกต่างจากมาตรฐาน หรือสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง การยอมรับความเป็นตัวเองนี้ช่วยให้เธอมีสง่างามที่มาจากภายใน เสน่ห์ของผู้หญิงที่รู้จักตัวเอง และไม่ขอหลบซ่อนจากความเป็นจริงนั้น มักจะทิ้งความประทับใจในใจของผู้ที่พบเห็นได้อย่างยาวนาน การที่ผู้หญิงสามารถถ่ายทอดเสน่ห์ในตัวเองออกมาได้นั้น เกิดจากการที่เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง ความสุขที่มาจากการทำในสิ่งที่รัก การมีทัศนคติที่ดี และการรู้จักมองโลกในแง่บวกนั้น ส่งผลให้เสน่ห์ที่เธอปล่อยออกมานั้น เกิดจากความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีตามความคาดหวังของคนอื่นเสน่ห์ของผู้หญิงที่ไม่เหมือนใคร มักจะสะท้อนออกมาจากการรู้จักใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ การฟังและเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง หรือแม้แต่การแสดงออกถึงความอบอุ่น และการสนับสนุนอย่างจริงใจ เสน่ห์ของเธอไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เห็น แต่ยังอยู่ในสิ่งที่รู้สึกได้จากการสัมผัสและประสบการณ์ เสน่ห์ในตัวเองของผู้หญิงไม่จำเป็นต้องมีลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่ทุกคนต้องเห็นด้วย มันเกิดจากความพึงพอใจในสิ่งที่เป็นตัวเอง และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เสน่ห์นี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกประทับใจและลืมไม่ลง เพราะมันสะท้อนถึงความลึกซึ้งของจิตใจ และความพิเศษที่ไม่สามารถหามาได้จากการแสดงออกที่สร้างขึ้น สาม เข้าใจและฟังเขา ผู้ชายจะประทับใจผู้หญิงที่ไม่เพียงแค่พูดออกไปตามความคิดของตัวเอง แต่สามารถฟังและเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คือการฟังซึ่งกันและกัน และรับฟังในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่พอใจ ซึ่งทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขามีที่พึ่งและได้รับการยอมรับ การเข้าใจและฟังผู้อื่นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนาน และสำหรับผู้หญิงที่สามารถเข้าใจและฟังผู้ชายได้อย่างแท้จริง มักจะมีเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง จนทำให้เขาประทับใจไม่รู้ลืม การที่ผู้หญิงใส่ใจในความรู้สึกและความคิดเห็นของคนรอบข้าง เป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจและเคารพในความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง และจริงใจออกการเข้าใจไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วย หรือยอมรับในทุกสิ่งที่เขาพูด แต่คือการเปิดใจและรับฟังอย่างแท้จริง ฟังอย่างไม่จัดการ และไม่เร่งรัดที่จะให้คำตอบหรือแก้ไขปัญหาทันทีการให้เวลาและพื้นที่ให้เขาสามารถแสดงออกในแบบที่เขาต้องการได้ จะช่วยให้ผู้ชายรู้สึกถึงความสะดวกสบาย และความมั่นใจในการเปิดใจมากขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่าเสียงของเขาได้รับการฟังอย่างจริงจัง มันจะทำให้เขารู้สึกถึงการเคารพในตัวตนของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงที่เข้าใจและฟังได้ทำได้ดี ความสามารถในการฟังยังสะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ของผู้หญิง ที่ไม่เพียงแค่เข้าใจความคิด แต่ยังเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของเขาผู้หญิงที่สามารถจับสัญญาณที่ไม่พูดออกมา หรือเข้าใจความหมายในความเงียบงันของผู้ชายได้ จะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และยาวนานได้ง่ายกว่าผู้หญิงที่มักจะมองข้าม หรือละเลยสิ่งเหล่านี้ การฟังอย่างแท้จริงไม่เพียงแค่ทำให้ผู้ชายรู้สึกได้รับการยอมรับและเข้าใจเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสงบและความเข้าใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือไม่แน่นอนเมื่อผู้หญิงสามารถเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเผชิญ และไม่พยายามเข้าไปจัดการหรือแก้ไข ปัญหานั้นก็จะกลายเป็นเรื่องที่สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความร่วมมือ และความเข้าใจที่เกิดขึ้นระหว่างกัน การฟังและเข้าใจยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเสริมสร้างความไว้วางใจระหว่างทั้งสองฝ่าย ผู้ชายที่รู้สึกว่าเขาสามารถพูดคุยและเปิดใจได้โดยไม่ถูกจัดการ หรือถูกวิจารณ์นั้น จะสร้างความมั่นใจในการเปิดเผยตัวตนและความรู้สึกที่แท้จริง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความรักและความเคารพ การมั่นใจนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลาและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ และการเรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง การที่ผู้หญิงยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่มองมันเป็นอุปสรรค แต่กลับมองเป็นจุดที่ทำให้เธอเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จะทำให้ความมั่นใจของเธอทวีความลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก เมื่อความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นอย่างแท้จริง มันจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถหามาได้ จากการทำตัวให้สมบูรณ์แบบเพียงอย่างเดียว เสน่ห์จากความมั่นใจนี้แสดงออกมาอย่างละเอียดละออ ผ่านการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ การแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง และความสามารถในการเข้าใจและยอมรับทั้งตัวเองและผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายจะไม่สามารถลืมได้ง่าย ๆ เมื่อได้พบเห็นหรือสัมผัสมัน สี่ ไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ผู้หญิงที่ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจทำให้เกิดปัญหาหรือความเครียดในชีวิตคู่ จะทำให้บรรยากาศการอยู่ร่วมกันผ่อนคลายและสุขใจ การรู้จักปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับเรื่องไร้สาระนั้น เป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยืนยาวและมั่นคง การไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยมาทำให้เธอต้องวิตกกังวล หรือเสียเวลาไปกับปัญหาที่ไม่สำคัญ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความท้าทาย การที่ผู้หญิงไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จึงเป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในความสำคัญ ของการเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่แท้จริงในชีวิต มากกว่าการเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่คุ้มค่า การไม่ยึดติด หมายถึงการไม่ปล่อยให้ความคิด หรือสถานการณ์เล็กๆ มาครอบงำจิตใจ ผู้หญิงที่ไม่ยึดติดกับรายละเอียดเล็กน้อย จะสามารถปล่อยวางได้ง่ายกว่า เมื่อเผชิญกับอุปสรรค หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง สิ่งนี้ทำให้เธอสามารถมีมุมมองที่เปิดกว้าง และมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ แทนที่จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือการพยายามควบคุมทุกอย่างอย่างเคร่งครัด ผู้หญิงที่ไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กน้อย มักมีความสามารถในการปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ การทำงาน หรือชีวิตประจำวัน เธอรู้ดีว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ดังนั้น การที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง หรือแก้ไขได้ จึงเป็นการรักษาความสงบในใจ และเพิ่มพูนความสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริง การไม่ยึดติดยังหมายถึงการที่ผู้หญิงสามารถมองข้ามสิ่งที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาด หรือความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเองและในผู้อื่น เธอไม่จับจ้องที่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ดี และสิ่งที่สามารถพัฒนาได้มากกว่า การยอมรับในข้อบกพร่อง และการมองโลกในแง่ดีทำให้เธอสามารถดำเนินชีวิตไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่นใจ โดยไม่ต้องถูกผูกมัดกับความกังวลที่ไม่จำเป็น ในด้านความสัมพันธ์ ผู้หญิงที่ไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆ มักจะสามารถสร้างบรรยากาศของความสบายใจ และความเป็นธรรมชาติให้กับคู่ของเธอได้ เธอไม่เครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับทุกคำพูดหรือการกระทำของเขา ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความเข้าใจในตัวกันและกันมากขึ้น ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ที่ตึงเครียด หรือความคาดหวังที่มากเกินไป การปล่อยวางในสิ่งที่ไม่สำคัญ ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถสนุกกับช่วงเวลาร่วมกันได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้น การไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไม่เพียงแค่ทำให้ผู้หญิงมีชีวิตที่ง่ายขึ้น แต่ยังเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เธอดูมีเสน่ห์และมีความมั่นคงในตัวเองอย่างแท้จริง ความสามารถในการปล่อยวางในสิ่งที่ไม่สำคัญ สร้างความสงบและความสมดุลในชีวิต ซึ่งทำให้ผู้ชายที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงเช่นนี้ รู้สึกถึงความมั่นใจ และความเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถลืมได้ง่าย ๆ นั่นเอง ห้า รู้จักสร้างพื้นที่ให้เขา ทุกคนล้วนต้องการเวลาส่วนตัว และผู้หญิงที่เข้าใจและให้โอกาสให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง จะช่วยให้เขารู้สึกเคารพ และไม่รู้สึกอึดอัด การให้พื้นที่ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการยอมรับว่าแต่ละคนมีความต้องการที่ต่างกัน การรู้จักสร้างพื้นที่ให้เขาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญของผู้หญิงที่สามารถสร้างความประทับใจ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ผู้หญิงที่สามารถเข้าใจถึงความต้องการของอีกฝ่ายในการมีพื้นที่ส่วนตัว และเวลาในการเติบโตของตัวเอง มักจะทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงการเคารพในตัวตนของเขา และสามารถมอบความรู้สึกของความสะดวกสบายในการอยู่ร่วมกันได้อย่างธรรมชาติ และมีความสุข การให้พื้นที่นั้นไม่ใช่แค่การปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพัง แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับว่าในบางครั้ง ทุกคนต้องการเวลาเพื่อทำงานกับตัวเอง คิด ทบทวน หรือแสวงหาสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเติมเต็มในชีวิต การที่ผู้หญิงรู้จักสร้างพื้นที่ให้เขา หมายถึงการไม่บังคับให้เขาต้องแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทันที หรือการไม่คาดหวังให้เขาอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่ยังคงให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว และความสามารถในการเลือกที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามความต้องการของตัวเอง การสร้างพื้นที่นั้นยังหมายถึงการเปิดโอกาสให้เขาสามารถแสดงตัวตนที่แท้จริง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน การให้พื้นที่ยังช่วยให้เขามีโอกาสเติบโตทั้งในด้านความคิด ความรู้สึก และตัวตน โดยไม่ต้องรู้สึกว่าเขาถูกจำกัด หรือกดดันจากสิ่งรอบข้าง ความสามารถในการให้พื้นที่นี้สามารถทำให้ผู้ชายรู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในการพัฒนาตัวเองได้เต็มที่ การสร้างพื้นที่ยังหมายถึงการสร้างสมดุลในความสัมพันธ์ โดยไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่ง รู้สึกว่าเขาต้องเสียสละตัวตนของตัวเองเพื่อคนอื่น การเคารพในขอบเขตและความต้องการของกันและกันในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างต้องการความเป็นส่วนตัว หรือแม้แต่ในสถานการณ์ที่ต้องการเวลาในการพิจารณาอะไรบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์สามารถเติบโตไปในทิศทางที่ดีและยั่งยืน สิ่งนี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความมั่นคง และเสน่ห์ในตัวผู้หญิงที่ไม่พยายามผูกมัดเขา ให้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดหรือกฎเกณฑ์ที่ตึงเกินไป แต่ยังคงให้พื้นที่ในการเป็นตัวของตัวเองในขณะเดียวกัน เขาจะรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจในความเข้าใจ และความยืดหยุ่นที่ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถมอบให้ได้นั่นเอง ในทางกลับกัน การที่ผู้หญิงสามารถสร้างพื้นที่ให้เขา ยังสะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเองของเธอเอง ผู้หญิงที่ไม่รู้สึกต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ หรือสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็น เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงภายในตัวเอง และไม่ต้องการการยืนยันจากผู้อื่นเพื่อที่จะรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง การสร้างพื้นที่เช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงไม่ใส่ใจ หรือไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่เป็นการแสดงถึงความรักที่สามารถปล่อยให้กันและกันเติบโตไปตามทางของตัวเอง การรู้จักสร้างพื้นที่ให้เขาทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นความสัมพันธ์ที่สมดุลและเป็นธรรมชาติ ผู้ชายที่ได้รับการเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของเขา จะรู้สึกมีความสุขและมั่นใจในการอยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงที่เข้าใจเขา และทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง นั่นจึงเป็นเสน่ห์ที่ยากที่จะลืมเลือนเลือนนั่นเอง หก มีความเป็นธรรมชาติ การไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจใครบางคนเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะคนที่จริงใจและเป็นธรรมชาติ จะทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความจริงใจ และความสัมพันธ์ที่เปิดกว้าง ยิ่งไม่ต้องพยายามจะสร้างภาพลักษณ์เพื่อดึงดูดใคร จะทำให้เขาประทับใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณ การมีความเป็นธรรมชาติถือเป็นหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้ผู้หญิงดูน่าหลงใหลและน่าจดจำในสายตาผู้ชาย ความเป็นธรรมชาติไม่ได้มาจากการปรุงแต่งภาพลักษณ์ หรือการพยายามสร้างตัวตนให้เหมือนใคร แต่มันเกิดขึ้นจากความมั่นใจที่มาจากการยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ ผู้หญิงที่มีความเป็นธรรมชาติ จะสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องหลบซ่อนหรือสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ได้เป็นตัวตนของเธอ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้จากการพูดจา ท่าทาง และวิธีการแสดงออกในทุกการกระทำ ความเป็นธรรมชาติเป็นความสงบ และความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่ต้องพยายามอะไรเพื่อให้ใครเห็นหรือชื่นชม การที่เธอสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข และไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีกว่าความเป็นจริง แสดงถึงความมั่นใจที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่มีพื้นฐานมาจากการยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ การที่เธอไม่ยึดติดกับมาตรฐานหรือสิ่งที่สังคมคาดหวังทำให้เธอดูเป็นคนที่จริงใจและตรงไปตรงมา การมีความเป็นธรรมชาติยังสะท้อนถึงการที่ผู้หญิงสามารถเปิดเผยความรู้สึกและความคิดได้อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองเธออย่างไร การที่เธอไม่ปิดบังหรือสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความซื่อสัตย์และความจริงใจในตัวเธอ สิ่งนี้มักจะทำให้ผู้ชายสะดุดใจ และไม่สามารถลืมผู้หญิงที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของเธอได้ง่าย ๆ นั่นเอง ผู้หญิงที่มีความเป็นธรรมชาติไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ตัวเองดูสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เพราะเธอเข้าใจดีว่าความงามและเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่มันอยู่ในความจริงใจและความสบายใจในการเป็นตัวเอง การที่เธอสามารถยิ้มรับกับข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่พยายามที่จะเป็นใครคนอื่น แสดงถึงความมั่นใจและความแข็งแกร่งภายใน ที่ทำให้เธอดูมีเสน่ห์ในทุกสถานการณ์ ความเป็นธรรมชาติยังหมายถึงการที่ผู้หญิงสามารถปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่พยายามควบคุมหรือบังคับสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ใจต้องการ การสามารถปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เธอไม่ต้องตกอยู่ในความเครียดหรือวิตกกังวลมากเกินไป ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลให้เธอดูมีเสน่ห์และเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดในสายตาผู้ชาย เพราะความสงบและความเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ผู้ชายมักจะมองหาจากผู้หญิง ที่สามารถทำให้เขารู้สึกได้ว่า เขากำลังอยู่กับคนที่เข้าใจและยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็น การที่ผู้หญิงมีความเป็นธรรมชาติยังทำให้การสื่อสารระหว่างกัน ดูเป็นธรรมชาติและเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่มีการปิดบังหรือการเล่นเกมทางอารมณ์ ผู้ชายจะรู้สึกได้ถึงความโปร่งใสและเชื่อใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ความเป็นธรรมชาติของผู้หญิงที่ไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ใด ๆ ที่ดูเป็นทางการ หรือสมบูรณ์แบบนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาได้จากการทำตัวตามมาตรฐานสังคม สิ่งนี้เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขากำลังอยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงที่มีความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และมันจะทำให้เขาลืมไม่ลงเมื่อได้สัมผัสความจริงใจและงามจากภายในของเธอ เจ็ด เข้าใจถึงความสำคัญของความเงียบ การไม่ต้องพูดอะไรเสมอไป บางครั้งเป็นการสื่อสารที่ดี เช่น การอยู่ร่วมกันในความเงียบๆ โดยไม่รู้สึกต้องมีบทสนทนาตลอดเวลา จะทำให้ความสัมพันธ์มีความผ่อนคลายและไม่รู้สึกอึดอัด การเข้าใจถึงความสำคัญของความเงียบ เป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์และน่าจดจำอย่างยิ่งในสายตาผู้ชาย ความเงียบไม่ใช่เพียงแค่การไม่พูด แต่เป็นการเข้าใจว่าบางครั้งคำพูดไม่จำเป็นต้องมีในทุกสถานการณ์ และการอยู่ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ สามารถมีพลังมากกว่าการพูดมากมาย ความสามารถในการรับมือกับความเงียบได้อย่างมีสติ และเข้าใจในบริบทนั้นๆ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสุขุมและความลึกซึ้งในตัวผู้หญิง ผู้หญิงที่เข้าใจถึงความสำคัญของความเงียบ จะรู้ดีว่าในบางครั้ง ความเงียบสามารถเป็นคำตอบที่ดีที่สุด การไม่พูดอะไรออกไปในเวลาที่เหมาะสม คือการแสดงออกถึงการเคารพในความคิด หรือความรู้สึกของอีกฝ่าย การเงียบในเวลาที่ผู้ชายต้องการพื้นที่ในการคิดหรือทบทวน จะทำให้เขารู้สึกว่า เธอเข้าใจความต้องการของเขา โดยไม่จำเป็นต้องสร้างแรงกดดันในการพูดหรือแสดงอารมณ์ในทันที ความเงียบในบางสถานการณ์ยังสะท้อนถึงการมีความมั่นคงภายในตัวเอง ผู้หญิงที่รู้จักใช้ความเงียบ จะไม่ตกเป็นทาสของคำพูดหรือความคิดเห็นจากภายนอก เธอไม่ต้องการการพิสูจน์ตัวเองด้วยการพูดมากมาย หรือทำให้ทุกคนเห็นว่า เธอมีคำตอบในทุกเรื่อง การเลือกที่จะเงียบหรือไม่พูดออกมาเมื่อไม่จำเป็น เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง และการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของสถานการณ์ การเข้าใจความเงียบยังหมายถึงการรู้จักปล่อยวางในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือไม่ต้องการคำตอบในทันที บางครั้งการให้เวลานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และการที่ผู้หญิงสามารถทำให้ตัวเองสบายใจในความเงียบได้ แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของบุคลิกภาพของเธอ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายประทับใจไม่รู้ลืม ท้ายที่สุด ความเข้าใจในความสำคัญของความเงียบ ไม่เพียงแค่เป็นการแสดงออกถึงความฉลาดทางอารมณ์ แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพและความเข้าใจ ผู้ชายที่อยู่ใกล้ผู้หญิงที่เข้าใจถึงการใช้ความเงียบอย่างมีสติ จะรู้สึกถึงความสงบและความสบายใจในการอยู่ร่วมกัน ซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แปด มีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันเป็นสิ่งที่ช่วยให้การใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเรื่องสนุกสนาน การมีท่าทีที่สามารถหัวเราะไปด้วยกันได้ในทุกสถานการณ์ จะช่วยสร้างความผูกพันและทำให้บรรยากาศการอยู่ร่วมกันไม่เครียด การมีอารมณ์ขันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์และน่าจดจำในสายตาผู้ชาย อารมณ์ขันไม่เพียงแต่ช่วยสร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน แต่ยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ และความสามารถในการมองโลกในแง่บวก ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน มักจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ ซึ่งเสน่ห์นี้สามารถทิ้งความประทับใจได้ยาวนาน การมีอารมณ์ขันที่ดีไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะต้องพูดเรื่องขำขัน หรือทำให้คนอื่นหัวเราะในทุกสถานการณ์ แต่หมายถึงการสามารถมองหาความสนุกในทุกช่วงเวลาของชีวิต การที่ผู้หญิงสามารถหัวเราะกับความท้าทาย หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ แสดงถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการรับมือกับปัญหาต่างๆ ด้วยทัศนคติที่ดี การหัวเราะหรือการยิ้มในยามที่ชีวิตไม่เป็นไปตามแผน เป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งภายใน และการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต อารมณ์ขันยังเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะมันทำให้เธอดูไม่เครียดและไม่ตึงเครียด แม้ในช่วงเวลาที่ต้องเจอกับอุปสรรคหรือความยากลำบาก ผู้หญิงที่สามารถหัวเราะกับตัวเองได้ หรือไม่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามคาดหมาย จะสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องกังวลเกินไป การมีอารมณ์ขันที่ดียังสะท้อนถึงความสามารถในการสร้างความเชื่อมโยงกับผู้อื่น เมื่อผู้หญิงสามารถหัวเราะและสนุกไปกับเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ชายมักจะรู้สึกสบายใจและเชื่อมโยงกับเธอได้ง่ายขึ้น อารมณ์ขันที่ดีทำให้การสื่อสารในความสัมพันธ์ เป็นไปอย่างราบรื่นและมีสีสัน ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดในการแสดงออกทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกผ่อนคลายและเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น การมีอารมณ์ขันยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ในด้านของความมั่นใจ เพราะผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันจะไม่กลัวที่จะเปิดเผยตัวตนของเธอ และไม่ต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเธอเป็นคนสมบูรณ์แบบเสมอไป การที่เธอสามารถหัวเราะกับข้อบกพร่องของตัวเอง หรือสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ แสดงถึงความแข็งแกร่งภายใน และความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ สิ่งนี้ทำให้เธอดูมีเสน่ห์ที่แท้จริง ซึ่งไม่สามารถวัดได้จากสิ่งภายนอกเท่านั้น อารมณ์ขันยังช่วยสร้างความสุขในความสัมพันธ์ได้อย่างยั่งยืน การที่ผู้หญิงสามารถนำอารมณ์ขันมาใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ช่วงเวลาร่วมกันดูสดใส และไม่หนักใจเกินไป เธอสามารถเปลี่ยนบรรยากาศที่เครียดให้กลายเป็นความสนุกสนาน และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ซึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถหลีกเลี่ยงความเครียด หรือความวิตกกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ในที่สุด การมีอารมณ์ขันของผู้หญิงไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการทำให้คนอื่นหัวเราะ แต่ยังเป็นแหล่งพลังบวกที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุข และเต็มไปด้วยความเข้าใจ การที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายรู้สึกดีและสนุกเมื่ออยู่ใกล้เธอ ทำให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้เขาลืมไม่ลงเมื่อคิดถึงเธอ เก้า มีความคิดที่ชัดเจน ผู้หญิงที่รู้ว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต หรือสามารถสื่อสารความรู้สึกและความต้องการของตัวเองออกมาได้อย่างชัดเจน ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เธอเป็นคนที่มีเป้าหมายและมีทิศทางในชีวิต ไม่ล่องลอยไปตามกระแสหรือความคิดของคนอื่น การมีความคิดที่ชัดเจนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้หญิง ที่สามารถสร้างความประทับใจและทำให้ผู้ชายลืมไม่ลง เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคงและความมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจนไม่เพียงแต่รู้จักตัวเอง แต่ยังมีทัศนคติที่ดีและแน่วแน่ต่อสิ่งที่ต้องการในชีวิต สิ่งนี้ทำให้เธอดูแข็งแกร่งและน่าสนใจ เพราะการที่สามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้ ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจนมักมีวิสัยทัศน์ในชีวิตที่ไม่คลุมเครือ เธอไม่ปล่อยให้ความสงสัยหรือความไม่แน่ใจมาครอบงำการตัดสินใจในทุกการตัดสินใจ ว่าไม่ว่าในเรื่องงาน ความรักหรือเป้าหมายชีวิต เธอรู้ว่าเธอต้องการอะไร และเธอจะก้าวไปในทิศทางนั้นอย่างมั่นคง การมีความคิดที่ชัดเจนช่วยให้เธอไม่หวั่นไหวต่อความคิดเห็นจากภายนอก หรือแรงกดดันที่อาจจะเข้ามาในชีวิต สิ่งนี้ทำให้เธอดูมีเสน่ห์ที่เกิดจากความมั่นใจในตัวเอง และความสามารถในการรับผิดชอบต่อชีวิตและการตัดสินใจของตัวเอง ความคิดที่ชัดเจนยังสะท้อนถึงความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจน จะรู้จักจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ในชีวิต และไม่ปล่อยให้สิ่งที่ไม่สำคัญมาครอบงำเธอ สิ่งนี้ทำให้เธออยู่ในจุดที่มั่นคงและไม่หวั่นไหวเมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายหรืออุปสรรค เธอมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความเชื่อมั่นในตัวเธอ นอกจากนี้ ความคิดที่ชัดเจนยังช่วยให้การสื่อสารในความสัมพันธ์ เป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและมีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจนจะไม่ลังเลในการแสดงความคิดเห็น หรือแสดงออกถึงความรู้สึก เธอสามารถพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เธอต้องการในชีวิต และความสัมพันธ์ได้อย่างเปิดเผย โดยไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขากำลังอยู่กับคนที่สามารถเข้าใจและให้ความสำคัญกับการพูดคุย และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การมีความคิดที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงการไม่ยืดหยุ่น หรือไม่ยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่น แต่เป็นการมีความมั่นคงในแนวทางชีวิตของตัวเอง และสามารถรับฟังความคิดเห็นที่ต่างออกไปได้อย่างมีวิจารณญาณ ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจนจะไม่ปล่อยให้ความสงสัย หรือความไม่แน่ใจมาครอบงำการตัดสินใจของเธอ เธอรู้จักตั้งเป้าหมายและทำงานให้บรรลุเป้าหมายนั้นอย่างตั้งใจ สุดท้ายแล้วความคิดที่ชัดเจนของผู้หญิง เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้ชาย เพราะมันแสดงถึงความเป็นลูกผู้หญิงและความมั่นใจในตัวเอง ผู้ชายมักจะรู้สึกเคารพและชื่นชมผู้หญิงที่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และไม่ลังเลเมื่อเผชิญกับปัญหาหรือการเลือกทางชีวิต ผู้หญิงที่มีความคิดที่ชัดเจนจึงไม่เพียงแค่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชาย แต่ยังทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นคงและความเชื่อมั่น ที่สามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและแข็งแกร่ง